ในขณะที่วันหยุดยาวยังคงดำเนินต่อไป เฮ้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  วันหยุดยาวแบบนี้ ฉันควรจะทำอะไรที่มัน special ไหมนะ นี่ทุกคนที่ดูคลิปอยู่ คิดว่ายังไงล่ะ โอ้ นี่ฉันพูดกับใครล่ะเนี่ย อืม มันนะพักผ่อนแล้วก็ดูข่าวอยู่ในเรือแบบนี้ก็ดีหรอกนะ ร่องเรือ ร่องเรือ ออกไปดูข้างนอกหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว โอ้ ดูเหมือนว่าจะมืดแล้วนะเนี่ย ว้า มืดแล้วที่นี่สวยจริงๆเลยเห็นดาวด้วย แต่นั่นไม่ใช่เรื่อง ที่ฉันจะต้องทำในตอนนี้ ฉันไม่ควรจะดูดาวอยู่ในตอนนี้ ฮึบ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างละ มันต้องมีกิจกรรมที่เลิศกว่านี้สิ โอ้เปิดไฟ ผ่านห้องครัวเลย มีอะไรให้กินหน่อยไหมเนี่ย อ่ะ เอาพุดดิ้งมากินซะหน่อยแล้วกัน นี่ อ่ะ ฉันควรที่จะหาอะไรเลิศเลิศทำนะ ตอนนี้นะ อ่ะ พิมพ์เลยหา อืม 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 โอ้ว่าแล้วก็เข้าไปดูคอมเมนต์ช่องซะหน่อยสิ โอ้ มีคอมเมนต์หนึ่ง บอกมาว่า อยากให้พี่ฟ้าเล่น map เอส ซี พี สามพันแปด ใน Roblox ค่ะ อยากให้พี่ฟ้าเอาตัวรอดกับ เอฟ ซี ค่ะ โอ้ อย่างนั้นเหรอ อย่างนั้นเหรอ มาแบบแบบโอ้ยพูดไม่ชัดแล้ว map สามพันแปด เอ๊ะ เป็นยังไงล่ะเนี่ย ไม่เคยเข้าไปเล่นเลยแฮะ เอาตัวรอด ต้องมีการเอาตัวรอดเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่ง ส่งข้อเสนอมาว่า Live Roblox Map เอส ซี พี สามพันแปด ดีมุย มันไม่น่ากลัวมาก แถมสร้างบ้านได้ แต่ถ้าเล่นในมือถืออาจจะเล่นได้แป๊บเดียวนะ เพราะว่าแบต เพราะว่าแมปนี้กินแบตมาก ใครเห็นด้วยกดไลค์คอมเมนต์นี้ Oh God แมป สามพันแปด มีคนชวนไปเล่นตั้งสองคนน่ะ แหม น่าสนใจนะ ว่าแต่แมป สามพันแปด เนี่ย มันเป็นยังไงกันล่ะ แม้แอบแอบไปดูสักสักสักหน่อยได้ไหมเนี่ย สักสักนิดสักหน่อยเนาะ แบบสักกระติดหนึ่งได้หรือเปล่า ว่าแล้วก็ search ไหนดิ map สามพันแปดเลย เอส ซี พี สามพันแปด ไหนไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย ตึ๊ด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  โอ้ นี่น่ะเหรอ จะเป็นยังไงกันล่ะเนี่ย อืม โอ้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  ดูเหมือนว่าเราจะเข้ามา ในห้างอะไรสักอย่างหนึ่งแฮะ ว่าแต่ทำไมฉันถึงไม่เห็นตัวฉันอุ้ย อยู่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 ไฟไฟก็ดับเฉยเลยอะเฮ้ยทำไงอะ อ๋อ งง เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เงี้ เฮ้ย น่ากลัวมากเลย ทำไมไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยอะมีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ มืดมากเลยฉันมองอะไรไม่เห็นเลย นี่ถ้าไม่มีพวกโคมไฟแล้วก็ต้องแย่แน่ๆ โอ้โหแถวนี้มืด มืดมากเลยฉันไม่ควรเดินมาแถวนี้หรือเปล่า เออ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ฮัลโหล มืดมากเลยอ่ะ เออตรงนั้นมีอะไรอยู่ด้วยแฮะ ฮะเฮ้ยได้ยินเสียงใครอ่ะ ว้าวว้าวว้าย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 เข้ามาอย่าเข้ามาเอ้ยอย่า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 อ่ะ เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะอ้า เออเออเออ เออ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 ใครใคร แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วทำไมเขาถึงเข้ามาทำแบบนั้นล่ะ เออไม่เอาไม่เอาไม่เอานะอย่าเข้ามา เฮ้ย ตรงนี้มันอะไรอ่ะ เออ เฮ้ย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  เออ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  แย่แล้ว แย่แล้วฉันรู้สึกเหมือนฉันฉันฉันจะไม่รอดยังไงก็ไม่รู้มันน่ากลัวมากเลย เออ วิตรงนั้นเหมือนมีคนอยู่ด้วยอะ เจอเจอคนแล้ว นี่พวกเธอ ช่วยเราด้วยได้ไหม เราเจอตัวอะไรก็ไม่รู้แปลกๆ เอ้ยแล้วเราเข้าไปในนั้นได้ยังไงอะ เธอ นี่พวกเธอช่วยเราด้วยเอ้ยอย่าเอ้ยเออทำไมมีแต่ขาทำไมมีแต่ขา กลัวแล้วจ้า แย่แล้วแหละ ดูเหมือนว่าพี่ฟ้าที่ไม่เคยเข้าไปเล่นแมป เอส ซี พี สามพันแปด มาก่อน จะตกอยู่ในอันตรายซะแล้วล่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้จะต้องไม่ดีแน่ อย่าลืมมาช่วยพี่ฟ้าที่ติดอยู่ในแมป เอส ซี พี สามพันแปด นะ เราจะทำการไลฟ์สดเวลาบ่ายสาม เป็นต้นไป อย่าลืมมาช่วยพี่ฟ้าให้ได้ล่ะ พี่ฟ้าต้องแย่แน่ๆเลย ถ้าไม่มีคนไปช่วยแล้วก็